ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าวันนี้ตัดหญ้านะครับพรุ่งนี้วันพระ นี่ตัวนี้ตัดเสร็จแล้วครับตัวนี้ บริเวณนี้ตัดเสร็จแล้วนะครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ บริเวณนี้ นะภายในวัดนะครับบริเวณภายในวัดตัดเสร็จแล้วนะครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะ บริเวณในวัดนะครับ ตัดเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็ จะไปต่อนอกวัดนะครับ รอบกำแพงวัดนะครับ รอบกำแพงวัดทั้งสี่ด้านนะครับทีนี้ ภายในวัด ตัดหมดแล้วนะครับ ตัดแล้วไปต่อนอกวัด นี่หลังโบสถ์หลังสิมก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ หลังอุโบสถตัดเสร็จแล้ว เรียบร้อย พักผ่อนนะครับ พักเครื่องนะครับ ตอนนี้พักเครื่อง พักเครื่องดื่มน้ำนะครับ ตอนนี้ก็จะตัดตรงนี้นะครับ ทีนี้ตัดตรงนี้นะครับ ตัดหญ้าตรงนี้หน้าวัดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตัดฝั่งนี้ไปเรื่อยๆนะครับ รอบกำแพงวัดเลยนะครับ ทีนี้ตัดฝั่งนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เริ่มตัดแล้วนะครับ เริ่มตัดแล้ว ตัดตรงนี้เสร็จนะครับ แล้วก็จะมาต่อด้านหลังนะครับ ด้านหลังต่อนะครับสองเครื่องนะครับเครื่องตัดหญ้าสองเครื่อง เครื่องตัดหญ้าสองเครื่องนะครับ ตัดเป็นประจำทุกวันพระนะครับ ก่อนถึงวันพระนะครับ ตัดก่อนถึงวันพระนะครับ เป็นประจำนะครับ ก่อนที่จะถึงวันพระหนึ่งวันนะครับ นะพรุ่งนี้วันพระนะครับช่วงนี้ก็ตัด เป็นประจำนะครับ ข้างในวัดเสร็จแล้วนะครับ ข้างในวัดตัดเสร็จแล้วนะครับ ข้างในวัด แฟนนะครับ แฟนนะครับ เอ๊ะโอ้ย มาพี่เอามาพี่ เออจะไปใกล้เครื่องตัดหญ้าเลย ห้ามไปใกล้เครื่องตัดหญ้า ตัดอยู่นะครับ ตัดเสร็จแล้วก็กวาดนะครับกวาดนะครับ หญ้าใส่กระสอบนะครับ เอาไปให้วัวนะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ตัดหญ้านะครับ ภาคตอนเช้าตัดภายในวัดนะครับในช่วงตอนบ่าย ตัดด้านนอกวัดนะครับ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ตัดในวัดก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับพื้นที่ หญ้าเยอะนะครับพื้นที่ ก็กว้างครับ ภายในวัดเพื่อจะเสร็จนะครับ ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงนะครับกว่าจะตัดเสร็จนะครับ นานพอสมควรนะครับ นี่ มองเข้าไปก็ตัดเสร็จแล้วนะครับตัวนั้น ตัดไปเรื่อยนะครับ เรื่อย นี่ครับ ส่วนหญ้าก็จะไปให้วัวนะครับหญ้าให้วัวนะครับ หญ้าก็ปัดกวาดไปให้วัวนะครับ นี่กระสอบหญ้านะครับ กระสอบหญ้านะครับ ครับ สอบหญ้า เนี่ย สอบหญ้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านที่เข้ามา ดูวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังตัดหญ้านะครับอยู่ที่หน้าวัดนะครับ ตัดหญ้าก่อนวันพระเป็นประจำนะครับ ก่อนถึงวันพระนะครับ1 วัน เป็นประจำนะครับ เป็นประจำ ตัดวัดตัดหญ้าภายในวัดแล้วก็รอบกำแพงนอกวัดนะครับทั้ง4ด้านนะครับ เป็นประจำนะครับ ก่อนถึงวันพระนะครับเป็นประจำ อยู่ที่วัดโพนสว่างนะครับ วัดโพนสว่างบ้านหนองผือนะครับ อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับ ทำการตัดหญ้าเป็นประจำนะครับ ซึ่งในวัดก็ตัดเสร็จแล้วนะครับนี่ ภายในวัดนะครับ ภายในวัดตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ ก็จะเสร็จแล้ว นี่แน่
สั่น
ไม่หรอ
ตอนไว ตอนไว เพราะว่า
ตอนนี้ก็เริ่มตัดด้านหลังแล้วนะครับด้านหลังกำแพงวัดนะครับ ตอนนี้เริ่มตัดด้านหลังกำแพงวัดนะครับ ตัดด้านหลังกำแพงวัดนะครับ ยาวๆไปนู่นเลยนะครับตัดยาวๆไปนู่นเลยนะครับ ลงมาดูนะครับ ด้านหลังวัดนะครับ ดูต้นยาง ปลูกก่อน ช่วงฝนตกนะ ปลูกช่วงฝนตกพอดีช่วงตกกล้า ดำนา นี่ยุงเยอะ ต้นยางนะครับ ยางนานะครับต้นยางนานะครับ ซูมให้ดูนะครับ นี่ต้นหนึ่ง ครับปลูก ยางนาอยู่ด้านหลังวัดนะครับโอ้โห ตรงนั้นเรียบร้อยแน่นอนเลยครับแบบนี้ ยางนาเสร็จเรียบร้อยนะครับต้นนี้ โดนต้นยางนาพอดีเลย โอ้ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ครับ ฝนตกทุกคืนนะครับ ฝนลมนะครับมา โอ้เรียบร้อยแน่นอนครับแบบนี้ครับ เจอสถานการณ์แบบนี้ไปเรียบร้อยแน่นอน ต้นยางนาเรียบร้อยแน่นอน น้ำ ไหลเป็นคลองไปเลยครับ เป็นคลองไหลลงไป โอ้ยางนาเรียบร้อยแบบนี้ไม่รอด เจอแบบนี้เข้าไปไม่รอด โอ้โห ดูดิ โอ้ยลงมาแบบนี้ ต้นที่ยางนาอยู่นี่เรียบร้อยนะครับ ตายแน่นอนนะครับไม่เหลือ เหลือแต่ต้นนู้นครับต้นนู้น ซูมให้ดูนะครับเพื่อจะเห็น นะ ต้นนี้นะครับ ต้นหนึ่ง อยู่ข้างล่างอีกหลายต้นนะครับ ข้างล่างไม่น่า มันเป็นคลองน้ำไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยุงเยอะมากเลยครับ ยุงเยอะมากๆครับ ตัวนี้ไปดูไม่ได้ครับตัวนี้ เพราะเป็นคลองน้ำไหลลงไปเหมือนกันนะครับตัวนี้ คลองน้ำจากนี่แหละครับน้ำไหลมาจากข้างบน ครับ ก็ปลูกยางนา ในป่าเนี่ยนะครับปลูกเต็มไปหมดเลยครับ นะปลูกเยอะนะครับ ปลูกเยอะมากนะครับยางนานะครับ น่าจะประมาณ 50-60 ต้นได้ครับ ไม่ต่ำ 50-60 ต้นนะครับ แต่ก็เริ่มโตแล้วครับเนี่ยต้นเท่านี้นะครับแต่ละต้นนี่ เห็นไหมครับนี่ ยางนา แต่แสงแดดไม่ค่อยโดนแสงแดดเท่าไหร่ครับ ดู ข้างบนเป็นป่าไผ่นะครับ ป่าไผ่ข้างนั้นนะครับ นี่คือพื้นที่วัดนะครับ พื้นที่วัดนะครับตัวนี้ เป็นพื้นที่วัด แล้วก็อยู่นอกกำแพงวัดนะครับ พื้นที่วัดอยู่นอกกำแพงวัดครับ ในอนาคตก็จะเป็น สถานที่ปฏิบัติธรรม นะ ตรงนี้นะครับ ที่มองเห็นนะครับ เนี่ย ในอนาคตก็จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับเป็นป่า นะสถานที่ปฏิบัติธรรมสวนป่าไผ่นะครับ สวนป่าไผ่ ในอนาคตต้นยางนาก็จะเต็มไปหมดนะครับอาจจะเป็นดอนยางนานะครับ ตอนนี้ก็เป็นสวนป่าไผ่ไปก่อนนะครับ เต็มเลยนะครับสวนป่าไผ่ แต่น้ำก็จะซึมมาเป็นนี่นะครับนี่ เป็นสถานที่ชุ่มชื่นนะครับ ทั้งปีนะครับตัวนี้ สถานที่ตัวนี้ก็จะเย็นทั้งปีนะครับ มีความชุ่มชื่นเย็นทั้งปีนะครับ ไม่ร้อนนะครับตรงนี้ นี่ต้นยางนาต้นหนึ่ง คืออยู่ในป่านี่ก็จะมีต้นยางนาปลูกห่างกันนะครับ ประมาณ 10นะครับ ประมาณ10 เมตร แต่ละต้นเราจะห่างกัน10 เมตรนะครับ บางครั้งก็บางต้นก็ไม่ถึงนะครับนะต้นหนึ่งก็อยู่นั่นนะครับ เนี่ยแต่ซูมให้ดูนะครับ เข้าไปไม่ได้ เนี่ย เห็นไหมครับยางนาต้นหนึ่งอยู่นี่นะครับ นะอีกส่วนต้นหนึ่งเนี่ย ต้นนั้นใหญ่แล้วครับนะ เป็นต้นนั้นใหญ่แล้วนะครับต้นนั้น ก็ น้ำมันเป็นแบบนี้เลย แบบน้ำซึมครับ น้ำซึมครับ เป็นน้ำซึม ดูบ่อนะครับดูบ่อน้ำ บ่อน้ำที่ใช้ในวัดนะครับตัวนี้ เนี่ย น้ำเต็มบ่อเลยครับ น้ำเต็มบ่อเลยนะครับ มองเห็นน้ำไหมครับ เต็มเลยนะครับน้ำ ดูดน้ำตัวนี้เข้าไปใช้นะครับ เป็นน้ำในบ่อนะ ขึ้นข้างบนครับ อยู่ด้านหลังวัดครับตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นผักนะครับ นี่ เป็นผักนะครับ เป็นผักนะ ตัวนี้เป็นผักนะครับ เต็มไปหมดเลยครับทั้งหมดเลยใช่ทั้งหมดเลยนะครับผักเนี่ย ที่เห็นไปเนี่ยเป็นผักทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย บริเวณนี้เป็นผักทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็เป็นสวนป่าไผ่นะครับ สวนป่าไผ่น้ำนะ น้ำเต็มนะครับ ด้านหลังวัดนะครับเป็นสวนป่าไผ่ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อเหมือนกันครับ ดูดน้ำบาดาลตัวนี้นะครับเอาไปใช้ในวัดนะครับ แล้วก็เป็นผัก ผักนางเลิศนะครับ ผักนางเลิศ หรือว่าผักเอ้ยเลิศนะครับ ผักเอ้ยเลิศผักนางเลิศนะครับเป็นผักเต็มไปหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ตัดหญ้านะครับ เรามาตัดหญ้ารอบกำแพงวัดนะครับ รอบกำแพงวัดนะครับ ตัวนี้ก็ปลูกยาง นาเต็มไปหมดแล้วครับใน บริเวณด้านหลังวัดนะครับ ปลูกยางนาต้นยางนา เต็มหมด บวกกับสวนไผ่นะครับ ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ดู สวนไผ่นะครับ ป่าไผ่ นี่ก็ต้นยางนานะครับนี่ ต้นยางนา ก็ ปลูกต้นยางนาเต็มไปหมดแล้วครับ โน่นข้างในนี่ก็ต้นยางนานะครับ นี่ ต้นยางนา ต้นยางนาต้นมะม่วงนะครับ เห็นไหมครับต้นยางนาให้ปลูกข้างใน เนี่ยต้นนี้ด้วย ก็ปลูก ไปหมดแล้วครับเต็มไปหมด ครับตอนนี้ก็ตัดหญ้านะครับ ตอนนั้นตัดหญ้า รอบวัดภายในวัดก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นอกวัดนะครับตัดหญ้ารอบนอกวัด ฝั่งนี้ตัดเสร็จแล้วนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ตัดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ตัดหญ้านะครับไปเรื่อยๆนะครับใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกหนึ่งฝั่งนะครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วก็เหลืออีกหนึ่งฝั่งนะครับสี่ด้านรอบกำแพงวัด อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับ กำแพงวัดนะครับ